หัวนม แหม หล่าคือกินเป็นตาแซ่บแท้ เบิ่งผู้นั้น ผู้นั้นตาเหลี่ยมเมาๆ อยู่นั่น ดำๆ น้อยๆ นั่น ลาวดูดบ่ได้เลยตินมแม่
เอ้ย นมเสริม
โอ้ นี่นมเสริม เสริมใส่นั่น เพราะว่าแม่ลาว เอ้า <laughs> หัวนมคือ หัวนมดีดอก เช็ดน้อยตามปั๊บบัดหนึ่ง มันทื่น มันทื่น ทื่น แล้วได้จักเดือนแล้ว
บ่ได้ 3 อาทิตย์
โอ้ เราทันได้พอเดือน เอา แล้วคือขายาวจนเทินนี่ซั่น ก็ทอแม่แล้วเหรอตัน แม่นบ่เนาะ
นี่หน่อย นี่หน่อย
อร่อยครับ อร่อยครับ มึงผู้นั้นจิ
มึงผู้ถ่ายกินนม
กินนี่มวยข้างเขาอ่ะ นี่นมหยัง
นมงัว
บ่แม่นนมแพะแม่นบ่
บ่
อันนี้นมงัวแม่นบ่
นมสดงัวเลย
เด้
นมสดที่รีดออกจากเต้า
เจ้าได้มาจากไส
มาจากฟาร์ม
เจ้าสั่งเพิ่นติ
แม่น
สั่งแบบใด สั่งเป็นตุงหรือสั่งเป็นแบบ เป็นโล ซื้อเป็นโลติว่าอยู่นี่ ป้อนเทื่อละจักออน อันเสริมจั่งซี้
บ่ถึงพัน
เท่าใด
มาส่ำนี่ล่ะ
800
สี่เทื่อ พอแล้วลูก พอแล้ว
แต่ละมื้อ
แม่น สี่เทื่อ เช้ากลางวันเย็นก่อนๆ
มาเสริมซื่อ
แม่น พอแล้วลูก ไปกินนำอีแม่ไป ให้นี่ไป